สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2563 แฟนเพจ Facebook ร้านแม่ชมพู่บ้านกกอก มีการไลฟ์ขายของสินค้า เสื้อผ้า กระเป๋า โดยนางสาวิตรีวงศรีชา แม่ของน้องชมพู่ ก็ได้เข้ามาพูดเริ่มการขายผ้า แม่น้องชมพู่กล่าวว่า หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มาหลายวัน วันนี้ตนเพิ่งรับสินค้ามาใหม่ มีเสื้อคลุมผ้าฝ้าย ย้อมด้วยสีธรรมชาติ และผ้าขาวม้าหมักโคนขาย ในราคา 250 บาท มีไซส์ M L XL ค่าจัดส่งเป็นราคาเหมา 50 บาท มีกางเกงและผ้าคลุมไหล่ โดยในไลฟ์แม่น้องชมพู่มีการระบุว่า อากาศเริ่มหนาวแล้ว เหมาะแก่การใส่เสื้อคลุม โดยระหว่างการไลฟ์ขายของ น้าแต่และแม่ชมพู่มีการแซวกันว่า ยังไม่เคยลองส่งสินค้าไปยังต่างประเทศ และคนขี้เหร่อย่างแม่ ใส่เสื้อยังดูสวยขึ้นได้ อีกทั้งยังมีการเรียกนายนามัย พ่อของน้องชมพู่ให้มาเป็นหุ่นลองเสื้อให้ โดยแม่น้องชมพู่ได้ย้ำตลอดว่า สามารถ inbox มาสั่งของได้ หากตัดสินใจสินค้า แม่จะลงรูปไว้ ให้เพจ Facebook ครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีกลุ่มแฟนคลับของแม่ชมพู่เข้ามาแสดงความคิดเห็น และกล่าวให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง พร้อมสนับสนุนสินค้าที่ขายด้วย ขณะที่วันนี้ลุงพลป้าแตน อุปริยะ หมอป่า และคนสนิททานอาหารมื้อค่ำกัน มีการไลฟ์และลงคลิปบน YouTube ทุกคนมีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม และพูดกันอย่างสนุกสนาน อุปริยะผู้จัดการชื่อดังมีการเปิดเผยว่า งานแฟชั่นโชว์ได้ย้ายมาจากบ้านกกอก ยกมาจัดที่แฮปปี้แลนด์กรุงเทพ วันที่ 12 ธันวาคมนี้ ภายใต้ชื่องานว่า บางกะปิแฟมิลี่แฟชั่นวีค เนื่องจากช่วงนั้นมีการไม่เข้าใจกัน จึงยกงานมาจัดที่กรุงเทพ โดยลุงพลกับป้าแตน ไม่ได้มาร่วมงานด้วย เพราะตอนนั้นรับงานอื่นไว้แล้ว ในอนาคตมีคนจ้างให้จัดหรือมีคนสนับสนุนและมีสปอนเซอร์ ตนเองจะจัดการให้ เด็กๆที่นั่นหลายคนอยากเดินแบบอยู่แล้ว ยืนยันว่ามืออาชีพสามารถทำได้ โอกาสทำงานร่วมกันยังมี และทำงานกับลุงพลป้าแตนได้ ไม่มีปัญหา ขณะเดียวกันงานแฟชั่นโชว์ที่แฮปปี้แลนด์บางกะปิ มีแฟนคลับจากต่างประเทศเป็นสปอนเซอร์ สนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินให้ป้าถอนกับยายจำลอง มาเดินแฟชั่นโชว์ด้วย รวมถึงมีข่าวว่ามีน้องๆที่บ้านกกอกและมาจากจังหวัดสกลนคร และจังหวัดมุกดาหาร จะเดินทางมาร่วมเดินแบบด้วย ตนเองยินดีมาก พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาร่วมเดินแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยวันนี้ลุงพลและป้าแตนได้เป็นตัวแทนบริษัทโฟฟานเชนได เอนจิเนียริ่งจำกัด มอบสนามเด็กเล่นให้กับโรงเรียนบ้านกกตูม อุปกรณ์เครื่องเล่นมีทั้งอุปกรณ์ม้ากระดก บ้านสไลเดอร์พลาสติก ตาข่ายเชือก รถไฟโยก โดยมีนายชาญวุฒิแสงฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกกตูมเป็นผู้รับมอบ ขณะเดียวกันทางแฟนคลับลุงพล จากประเทศสหรัฐอเมริกา ได้นำผ้าห่มมามอบให้กับโรงเรียน และทุนการศึกษาจำนวน 12 ทุน ให้กับเด็กเรียนดีแต่ยากจน โดยช่วงเที่ยงแฟนคลับลุงพลและยูทูบเบอร์ได้ตั้งโรงทานเลี้ยงอาหารเด็ก ทั้งกระเพาะปลาข้าวผัด ข้าวหน้าเป็ดปลาหมึกย่าง ขนมหวานเผือกกวน มาเลี้ยงข้าวกลางวันเด็กนักเรียนและครู รวมถึงผู้ที่มาร่วมงาน โดยโรงเรียนนี้สอนตั้งแต่อนุบาลถึงม.3 มีครู 15 คน นักเรียน 165 คน หลังจากนั้นลุงพลมอบซองใส่เงิน ซึ่งเป็นทุนการศึกษาให้กับผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมกล่าวขอบคุณยูทูบเบอร์ที่ติดตามตนเองมาโดยตลอด และจะพาไปทำบุญทั่วประเทศ และฝากบอกผู้ใหญ่ใจดี หากใครสนใจอยากเป็นเจ้าภาพมอบสนามเด็กเล่นให้กับเด็กๆ สามารถติดต่อตนเองได้ พร้อมยินดีช่วยส่งมอบความสุขให้ทุกโรงเรียน และล่าสุดนั้นก็มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า เห็นคลิปตาชอช้างทาง YouTube แกมาถามข่าวหาลูกหาหลาน YouTube พอเห็นตาชอช้าง มาบ้านป้าแตน ก็รีบวิ่งมาถ่าย หลังจากคลิปนี้ว่อนทาง YouTube แต่ดูจากคลิปตาชอช้าง แกก็มาด้วยใจ ที่ห่วงลูกหลานจริงๆ YouTube ก็ได้บอกตาไปว่า แวะมาเล่นบ่อยๆได้นะตา พอตาชอช้างกลับบ้านไป ก็มีประกาศแถลงการออกมาจากนายกสมาคมคนรักหนูแห่งประเทศไทย พอจะรู้ละว่าตาชอช้างแกอยู่ยากจริงๆในคลิปตาแกก็พูดประมาณว่าบ้านโน้นไม่อยู่สักคนแกเลยมาได้ เฮ้ย สงสารตาจัง ปอลอเราเขียนจากจินตนาการนะ ไม่ใช่เรื่องจริง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สมาคมคนรักหนูก็มีฮ่าฮ่าฮ่า จะโดนฟ้องก็ตรงตำแหน่งอันทรงเกียรตินี่ล่ะ เก่งแต่เอาพ่อแม่เป็นตัวประกันคนบาป 2020 บังคับทั้งกายและใจพ่อแม่ตัวเอง กักพ่อแม่ให้อยู่กับตัวเองไว้เยอะๆอีกไม่นานมันคงได้ไปพักผ่อนที่ฮ่องกงก็ได้ เดี๋ยวใครมอบตำแหน่งนี้ให้มงลงกลางกระบาลเลย จำได้วันนั้นไปไหว้พ่อปู่ที่อุดรกันหมด เหลือตาอยู่บ้านคนเดียว นี่คือที่มาว่าทำไมแกมาได้ #save ตาชาญ จากสมาคมรักหนูพะนะชอบชื่อนี้ เอาเป็นว่าเราพูดกันเยอะๆนะคะคำว่าสมาคมรักหนูให้เป็นที่โจษจันแห่งประเทศไทยเลยค่ะ ถ้าบุคคลอยู่ในที่สาธารณะตามกฎหมายไทย คือเราสามารถถ่ายได้ เผยแพร่ได้ โดยไม่มีความผิดตามกฎหมาย หากการเผยแพร่นั้นไม่ได้มีเจตนาใส่ร้ายป้ายสี ให้ผู้ที่ถูกนำภาพมาเผยแพร่ ให้ได้รับความเสียหาย ถูกดูหมิ่นเกียรติชังและผู้ถ่ายผู้นำลงเผยแพร่ ควรมีข้อความเพิ่มเติมว่า ผู้เผยแพร่มีเจตนาตามที่นำเสนอในคลิปเท่านั้น ถ้าบุคคลหนึ่งบุคคลใด แสดงความคิดเห็นใดๆเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัว ไม่เกี่ยวข้องกับผู้เผยแพร่ แฮชแท็กทนายโนบิช่วยรับรองความถูกต้องด้วย มีตรงไหนไม่ถูกต้อง ต้องแก้ไขหรือไม่อย่างไร มันคิดว่ามันเป็นจีเนียส แต่พอออกสื่อเป็นแมวหงอยเลยค่ะ บักบ่ตรงปก บักเถิก จีเนียสอัจฉริยะปัญญานิ่ม สงสารตาค่ะ จิตใจแกก็คงแย่ ปัญญาแกก็มีแค่นี้จริงๆหรอ แม้แต่พ่อก็ไม่เว้นงั้น ก็จับขังไว้ในบ้านเลย กลัวตาจะเป็นรายต่อไปจัง ทำไมไม่ถีบมันออกจากบ้านไปเลย แค่เลือดชั่วๆอีกก้อน ต้มเลือดหมูอู้หูแซบ รับยาช่อง3ด่วนค่ะนะแต่ ป้าก็เล่นกลับเลยคุยกับพ่อให้ถ่ายได้ ป้าก็ลูกจะยอมเพื่ออะไร พ่อบิดาแห่งหนูพุกอะเหรอ ตาตา ระวังโดนกัดนะ ถ้าขัดใจเขา เราขำตรงตำแหน่งนายกสมาคม แต่ในความจินตนาการของชาวโซเชียลก็คงคิดเหมือนกันซะส่วนมากค่ะ ตาชอช้างแกรักป้าและหลานสองคนมากนะ แต่ก็พูดไม่ได้ และก็กลัว กลัวเผด็จการ และก็ได้ข่าวมาว่านะคะ ชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการแจ้งข่าว บอกว่า บักแต่แต่มันจะฟ้องช่อง YouTube ที่ไปเล่าเกี่ยวกับเรื่องพวกมันทั้งหมดค่ะ ช่อง YouTube น่าจะมีช่องยายจิต ช่องเซฟยัน ช่องเมาส์กระจาย ช่องจักรี ช่องฮักนะสวีเดน และอีกหลายๆช่อง YouTube มันบอกรอตามคิว มีอยู่ 5,000 คน และก็เพจต่างๆ เอ๊ะ แต่ว่าช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังของเราจะมีอยู่ในนี้หรือเปล่านะคะ ต้องลุ้นๆตามกันค่ะ หลังจากที่โพสต์นี้ของชาวโซเชียลท่านนี้นะคะ ได้เผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น เป็นจำนวนมาก โดยบอกว่า บักแต่แต่จะฟ้องใคร รับสำนวนจะทำไหวหรือ 5,000 คน ฮ่าฮ่าฮ่า กว่าจะฟ้องครบ 5,000 คน ผมเปลี่ยนสีพอดี ฟ้อง 5,000 คน อยากเห็นหน้าทนายบ้าจี้จัง ตายง่าย ต้องทำแล้วทนาย สงสาร YouTube ทุกช่องแถว่า มันกะรวยทั้งพี่ทั้งน้อง โอ้แม่เจ้าไม่เหนื่อยกันบ้างหรือ ฟ้องไม่หยุด ฟ้องทั้งประเทศ ดีไหมจ๊ะพ่อคุณ เชื่อเลย มีนาถึงไม่มีใครชอบ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะคะ สู้ๆค่ะ โซเชียลท่านนี้นะคะได้มาแสดงความคิดเห็น โดยคิดต่างบอกว่า สาเหตุก็มาจากต้นตอทางโน้นหมด ทั้งโพสต์ทั้งไลฟ์ว่ากระแทกแดกดันเขาก่อน จำคำที่ว่าเอาชื่อน้องมาหากิน ตัวเองนั่นแหละเอาชื่อน้องมาตั้งชื่ออ้างขายเต็มๆคนหนอคน เวลา FC มันด่าว่าไอ้พลหากินกับหลานจนรวยพวกมันคิดกันได้บ้างไหม ไม่เคยกลัวมันหรอกมันมีหน้ามาฟ้องว่าคนกล่าวหามันฆ่าลูกคดียังไม่จบยังไม่รู้ว่าตัวเองบริสุทธิ์เลยเตรียมฟ้องแล้ว ถ้าจะฟ้องต้องจับคนร้ายตัวจริงได้ก่อน ไม่มีใครเขากลัวหรอกบ้าเหรอ สงสารเมาส์กระจายเด้อยิ่งถูกแต่เขาดูดเอาข่าวไปเจ้าต้องขอทนายฟรีละเด้อ ฉันว่าสงสัยพวกมันยังจะมีเวลามาศาลอยู่นะ กลัวพวกมันจะเป็นโรคไอ ไอไอไอเสียงไอคุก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  ที่มันด่าคนอื่นเขาไม่ฟ้องมันพอเขาพูดให้มันหน่อยออกมาฟ้อง บักแต่เต้200กระจอกเออาก็ฟ้อง บักแต่แต่มึงไม่ไปฟ้องที่ต้นสังกัดล่ะ YouTube ทุกช่องมาจากสังกัดใหญ่นะมึงกรรมจริงๆฟ้องทุกช่องมึงคงได้ตังหลายเนาะ มึงคงจะรวย เอาที่มันสบายใจ ฟ้องแล้วไม่รู้จะได้เงินหรือเปล่า จะเดินออกไปไหนได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ผีก็คือผีอยู่ดี แม่ว่าแม่แคปไว้หมดแล้วเด้อตัวใครตัวมัน1 ใน 5,000 คน ฮ่าฮ่าฮ่าให้มันฟ้องมาเลยบักแต่เต้เอ้ยอยากเห็นว่าจะชนะไหมถ้าชนะ เราคนหนึ่งล่ะจะเลิกติดตาม YouTube เลยล่ะ ว่างๆก็ไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาวัดบ้างนะคุณแม่อย่าสร้างแต่เรื่อง ไร้สาระมองดูตัวก่อนเนาะ ว่าทำไมคนถึงพูดถึงคุณฮ่าฮ่าฮ่า ฟ้องคนโน้นคนนี้ระวังคนไหนมันบ้าเลือดเดี๋ยวมันมับสูตายนะ บ้าดีเดือดทำทุกอย่างได้นะ เป็นห่วงนะจ๊ะ